วันนี้นะคะตั้งใจจะเป็นคนเย็นชาแล้วก็นิ่งๆ
จะรอดูนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า
ตอนนี้นะคะ แวะทานอาหารเช้า แต่ยังไม่ถึงที่หมายเลย
อืม
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางขึ้นเขาเขาไปไหนทำอะไรก็ไม่รู้
อืม
ตอนนี้เรากำลัง
อืม ทางก็เป็นเขาด้วย จากซุ้มประตูวัด ขึ้นนี่กี่กิโลนะสอง แล้วดูทางขึ้นดิ เอ้ย เมื่อไหร่จะถึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำพุว่านะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นถ้ำที่มีมานานแค่ไหนแล้วด้วย โห ชอบอะไรที่เป็นถ้ำมาก ตอนเด็กๆมีความฝันว่าอยากอยู่ในถ้ำ นี่ค่ะ มี มีข้างล่าง มีหลายชั้น อ๋อ มีลงปิดนะคะ อันนั้นถ้ำพญานาคา อยู่สะดือโบสถ์นะคะ นี่นะคะ โอ้ย อ๋อ มีพ่อปู่ มีพ่อปู่หน้าผากกัน <laughs> อย่างกับแต่งงานคู่เลย
เนี่ยอืม ยังก็เป็นคู่บ่าวสาวเธอ ทีนี้แหละรวยปัง
สาธุ
มีงาน
มาจากถ้ำแล้วนะคะ ข้างนอกก็สวย นี่ค่ะ
ถ้าอยู่ไม่เกินสี่ปีแล้วสี่ปีต้องทำบันทึก
โอ้ อันนี้ที่ร้าน เจ อาร์ ถ้ำกระแสนะคะ
เฮ้ยมันได้บรรยากาศดีนะเป็นอาหารเป็นเมนูที่แบบ
เราสามารถนั่งห้อยขาได้นะคะ แต่ก็กลัวที่จะถลายตกลงไป ยังไม่พร้อมตายตอนอายุ ยี่สิบสี่ นะ รถไฟสายมรณะนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้น ถ้ำกระแส ห้องพักก็ไม่แย่เลยนะคะ ค่อนข้างโอเคอยู่เลยแหละ
ไปไปไป
ผิวพักหัวใจไวว่า จากมาหลายปี จากที่จังหวัด
ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้
อาหารในยามเช้านะคะ ว้าว
อันนี้น่ากิน
Look delicious.
เอาข้าวผัดไปหน่อยหนึ่งไหม
Delicious. No, I don't look like I don't. เซเลบท่านหนึ่งนะคะ เซเลบทำสวยๆได้ไหมคะ
มันจะหลุดอะค่ะ
ว้าว Look delicious.
นี่คือ
ว้าว สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นค่ะ ไปเลยค่ะ ไป โยโบโบ <laughs> ว้าว โยโย แว้นซะด้วย ว้าว
อ๋อเขามีเยอะอ่า
โอ้ ว้าว
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
วิดีโอค่ะ
จาก สี่จี เหลือ สามจี ผัด เนี่ยเห็นไหมเราไป ไฮ น้ำตกชั้นอะไรนะ
ไม่รู้
ชั้นที่หนึ่ง ใช่ไหม ไม่เห็นน้ำตกว่ะ
แล้ว
ไง มันคือน้ำตก
โอ้สาวสันกำแพง
วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเก้าอะไรไป